ใช่
โอ้โหหม้อเบอร์ใหญ่เลยนะครับ
ครับคือ50เลย
เบอร์50นะครับ ตัวนี้ชามเท่าไหร่ครับนะครับ
อันนี้พิเศษ60ค่ะ
60 บาทธรรมดาเท่าไหร่นะครับ
ธรรมดา50ค่ะ
ธรรมดาคิดว่าเป็นหม้อเดียวนะ
ใช่หม้อเดียวหมดไปตั้งนาน
นี่คือหม้อสุดท้ายแล้ว วันละ3หม้อ
สามหม้อ
โอ้โห หม้อเบอร์50นะทุกคนนะ
สามหม้อสามเตาเลย เห็นเงียบๆนี้ทำไม่หยุด
แม่ค้าทำต่อนะ
ทำไม่ได้หยุดเลยนะ
สวัสดีนะครับตลอนถ่ายคลิป YouTube นะครับคลิปนี้ผมก็อยู่ที่ ตลาดมืดนะฮะจังหวัดชลบุรีนะครับหรือว่าตลาด ศาลารวมใจชลนะครับ ร้านนี้น่าสนใจมากนะฮะลูกค้าเต็มร้านเลยนะครับทุกคนนะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวปากหม้อนะครับผมนี่นะฮะ ก๋วยเตี๋ยวปากหม้อแม่ทองใบเจ้าเก่านะมาจากอำเภอพนมสารคามเลยนะครับ ลูกค้าเยอะมากๆนะฮะร้านนี้ นี่นะฮะ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
ครับขาไก่อย่างเดียว
ตัวนี้ก็จะเป็นหม้อน้ำซุปเนาะ
ใช่
โอ้โหหม้อเบอร์ใหญ่เลยนะครับ
ครับคือ50เลย
เบอร์50นะครับ ตัวนี้ก็เป็นสูตรเด็ด สูตรนะครับผมมาจากอำเภอพนมสารคาม
ครับผมใช่ครับ
ฉะเชิงเทรานี่เองนะฮะ
ครับผม
โอ้โห ลูกค้าเยอะมากนะครับร้านนี้
เจอโควิดไปร้านเหลือครึ่งเดียวเลยนะ ปกติมันมีเท่าตัว
ครับผม ครับ
อีกครึ่งหนึ่ง
ปกตินี่คือจะมีขยายร้าน
มี6 คนทำ
หกคนแค่ครับ
อ๋อ
อันนี้แค่3เพราะว่ามัน
ครับผม
โควิดด้วย
อ๋อตัวนี้คือจะมี3คนทำเขาเรียกทำอะไรนะครับ
แค่ไส้
แค่ไส้นะฮะ ก็เป็นบรรยากาศทำแล้วก็นั่งทานที่ร้านเลยนะฮะทุกคน
กลับบ้านก็ได้เป็นอย่างนั้นกลับบ้านแยกน้ำ
ถ้าเป็นมีกลับบ้านแยกน้ำนะครับชุดเท่าไหร่ครับพี่
50 60 70
50 60นะฮะ ทั้งหมดนี้คือมีกี่ไส้ครับพี่
ยังใช่ มี7ไส้เลย
มี7ไส้เลยนะครับ
ไส้หมู
อ๋อเนี่ยฮะเป็นไส้ทางร้านนะครับโอเคเดี๋ยวผมให้ดูไส้ก่อนนะว่ามีไส้อะไรบ้างนะทุกคนนะครับ กระดูกหมูขาไก่ เลือดนะลูกชิ้นนะ กุ้ยช่ายนะถั่วงอกเต้าหู้วุ้นเส้นนะ ถั่วฝักยาวหน่อไม้นะฮะ แล้วก็แบบหวานนะหวานนี่
น้องมาเลยเหรอน้องโอน
โอเคนะเดี๋ยวเราเข้าไปดูเขาแคะกันอยู่ด้านหลังนะครับปกตินี่คือจะมี6ใช่ไหมครับพี่
6 คนทำ
6คนทำนะตอนนี้ก็เหลืออยู่3นะแต่ก็ยังขายดีนะครับ โอเคนะเดี๋ยวเราเข้าไปชมด้านในกันนะครับ นะฮะ ทำกันใหม่ๆเลยนะครับ3คนทำเลยนะครับ นี่วันนี้ผมมากับ พี่เอกปาลัก Channel นะโอเคตามสบายเลยนะครับพี่แล้วก็พี่หนุ่มเมืองชล
สวัสดีครับ ครับ
Channel
คนละหม้อมีสามหม้อ
ไปคนละหม้อเลยนะครับ
ชอบหมด
<laughs> ลูกค้าเขาเยอะมากนะครับร้านนี้นะครับ
หม้อไหนชอบหม้อไหน
เราเก็บบรรยากาศให้ดูนะครับ เขาทำกัน ใหม่ๆนะลูกค้านั่งทานที่ร้านนะครับ
ไส้รวมครับ
เดี๋ยวเราอยู่ ด้านหลังลูกค้าต้องขออนุญาตลูกค้าหน่อยนะครับ
มีราคาทิ้งไหม
ลูกค้าตามสบายเลยนะครับ
ครับครับ
ทั้งหมดจะมี7ไส้เลยนะครับ
ครับผักชีอ่ะผักชี
เดี๋ยวหลอดต่างหากนะ ชอบเผ็ดชอบเปรี้ยวชอบเค็มนี่นะ เครื่อง แม่ผักชีหมด
หมดเลยเกลี้ยงเลยเหรอ
นี่เรามากัน3ช่องเลยนะเรามาเนี่ยนะ นี่นะพี่ปักหลัก Channel นะ
ผักชี
เดี๋ยวมาดูใกล้ๆเลยนะครับ
แล้วก็น้องเล็กนะตะลอนถ่ายคลิปนะ
สวัสดีครับผม
นี่นะ ช่อง3หม้อนะ
บ้านขอหน่อไม้ป้าหน่อย
ตัวนี้ชามเท่าไหร่ครับนะครับ
อันนี้พิเศษ60ค่ะ
60 บาทธรรมดาเท่าไหร่นะครับ
ธรรมดา50ค่ะ
ธรรมดา50
ค่ะถ้าไส้3ถ้าไส้ทั้งน้ำซุปทั้งพิเศษทั้งน้ำซุปกับ ตัวด้วยก็70ค่ะ
ครับผม7 อย่างก็70
ค่ะ ค่ะ ขอ
ทำกันใหม่ๆเลยนะครับปกตินี่คือทางร้านเขาบอกจะมี6คนทำเลยนะครับวันนี้
หน่อไม้หน่อย วันนี้
3คน
ค่ะ เขาติดโควิด
ร้านเหลือครึ่งเดียว
ครับผมตลาดที่นี่จะเปิดวันไหนบ้างนะครับ
อังคารกับศุกร์
อังคารกับศุกร์นะครับ
ผักหมดแล้วค่ะ
ผักชีโรยนะคะ
ผักชีหมด
นี่นะครับเป็นไส้ทางร้านนะมี 7ไส้เลยครับ
ค่ะ ค่ะ
ที่50แล้วพี่นะ
ขอบคุณค่ะ
ลูกค้าล้นร้านเลยนะครับร้านนี้
ค่ะ
ร้านแทบแตก <laughs> ร้านแตกพี่ คนเยอะมากครับ
คนเยอะครับ
ใครที่มาเดินเที่ยวจังหวัดชลบุรีนะครับผม ตลาดมืดเนาะครับมาแวะมาอุดหนุนได้แวะมาชิมได้นะครับ โอ้โห สุดอลังการเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดู ด้านหน้าจะได้เห็นชัดๆนะครับ
ครับ
นี่มาตรงนี้จะได้เห็นชัดๆนะครับ อยู่คู่กับพี่เอกเลยวันนี้
ครับเราคู่กันอยู่แล้ว
เจอกันบ่อยนะครับช่วงนี้ <laughs> โอ้โห แน่นมากพี่เครื่องแน่นมากนะครับ
มาแบบจัดเต็ม
สูตรเด็ด เจ้าเก่าจากอำเภอพนมสารคามเลยนะครับ
จังหวัดอะไร
ฉะเชิงเทราพี่
ฉะเชิงเทรา
พนมสารคามนะครับ
อันนี้เรียบร้อยค่ะ
โอ้ ขออนุญาตลูกค้านะครับ
ไม่ใช่สารคาม
ไส้หวาน
อันนี้เท่าไหร่ครับ
หวานอย่างเดียวครับ
เท่าไหร่ครับแม่ค้าขอถามหน่อย
50 บาท
50 บาทนะครับ
150นั่งได้นะครับ
ดูไหมพี่น้ำซุป หม้อเบอร์อะไร
หม้อเบอร์หรือเบอร์
หม้อเบอร์ใหญ่มากเบอร์50
เบอร์50
ใหญ่มาก
จะหมดแล้วนะ
จะหมดแล้วนะครับ หม้อสุดท้ายแล้ว
หม้อสุดท้ายอ๋อวันหนึ่งกี่หม้อครับเนี่ย
สามหม้อ
โอ้วันละ3หม้อด้วยนะ
วันละ3หม้อ
ที่แรกผมคิดว่าเป็นหม้อเดียว
วันละ3หม้อ
เดี๋ยวนะผมให้ดู
อ๋อมีเติมอีก
ที่แรกผมคิดว่าเป็นหม้อเดียวนะ
ใช่หม้อเดียว
นี่คือหม้อสุดท้ายแล้ว วันละ3หม้อ
3หม้อ
โอ้โห หม้อเบอร์50นะ
3หม้อ3เตาเลยนะ
แสดงว่ามา6คนทำนี่ก็ต้อง6หม้อไหมครับ
ประมาณนั้นนะ
ประมาณนั้นเลยนะ อันนี้เขาเรียกเป็นอะไรพี่เป็นขนมไทยโบราณนะครับ
ไม่ใช่เป็นก๋วยเตี๋ยว
เป็นก๋วยเตี๋ยว
เป็นก๋วยเตี๋ยว
เป็นอาหารพื้นเมืองของอำเภอพนมสารคาม
อ๋ออันนี้เป็นต้นตำรับเลยใช่ไหมครับ
ใช่ไหม
แต่ว่า
ก็มีแต่ว่า ก็อยู่ที่พนมครับ
อ๋อครับครับ
มันแล้วแต่ใครจะขาย
ครับแต่ว่าที่พนมสารคามนี่จะมีเยอะจะมีหลายเจ้าเนาะ
หลายเจ้า
ครับผม
เท่าไหร่ครับ
ก็มีแต่รุ่นปู่ย่าตายาย
ครับ
แต่ที่บ้านทำมาแค่30ประมาณ30ปีแล้ว
โอ้ครับนี่นะร้านนี้
อ๋อนี่คือมา30ปีแล้ว
ร้านนี้นะครับผมเปิดมาแล้วทำมาแล้ว30ปี
อ๋ออยู่ที่ตลาดนี้มา17-18ปีแล้ว
แสดงว่าลูกค้าประจำน่าจะเยอะมากเลย
พิเศษ70 บาท ราคาสูงสุดเท่าไหร่ครับ
วันนี้เราถ่าย3ช่องนะครับ FC ก็เลือกดูนะอยากดูช่องไหนนะครับ
อะไรถั่วงอกหวานแล้วก็วุ้นเส้นนะ
งอกหวานเส้น
งอกหวานเส้น
รับไปแล้วนะ
งอกหวานเส้นอย่างละ2เหรอ
จะมีอันหนึ่งได้ที่ได้3
อ๋อจะมีอันหนึ่งได้3อ๋อมี7ชิ้นเนาะ
ใช่
โอ้โห แม่ค้าทำไม่ได้หยุดมือเลยครับ
เอาแก้วเล็กเจ๊มาใช้อะหนู
มีเบอร์โทรติดต่อ เป็นเมนูน้ำซุปนะ ฝั่งนี้จ้ะพี่เบียร์แม่ค้าทำต่อนะ
ทำไม่ได้หยุดเลยนะ แล้วทำไมเงียบไปตลอด
เดี๋ยว รออยู่พี่จะพูดอะไร กำลังดูว่าเขาทำคล่องแคล่วมากพี่
เพลินนะเพลินดูเพลินนะ
ครับดูเพลินครับเดี๋ยวให้ทุกคนได้ดูแบบเพลินๆเลยนะครับ
คลิปโดนใจฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องหนุ่มเมืองชล
ไม่ดู ใช่
Channel ด้วยนะครับ
สาม
ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะ
สามเตา
วันนี้ขอบคุณมากนะครับแม่ค้าขอบคุณครับ
ครับผม ดูฮะบรรยากาศร้านนะครับ
เอากุ้ยช่ายเต้าหู้วุ้นอะไรมาเอาละ
เนี่ยนะเห็นเงียบๆนี้ทำไม่หยุดเลยนะ <laughs>
เพราะว่าแต่เริ่มทำใหม่ นะ
จะชวนแม่ค้าคุยแม่ค้าก็ทำไม่หยุดเลย
สอง
นะ ผมก็เลยต้องคุยกับตัวเอง
หาแม่ค้าคุยไม่ค่อยได้
คลิปนี้ขอปล่อยก่อนนะตอนเช้าขอปล่อย
ไอ้ถ้าเกิดสมมติว่าผมทานหมดชุดแล้วแล้วผมสั่งเพิ่มได้ใช่ไหม
ได้ค่ะ3ตัว5บาท
สามตัว5 บาทนะครับ
เพิ่มจนกว่าจะอิ่ม
หมดเวลาแล้ว
เอาเพิ่มได้จนกว่าจะอิ่มเลย
ใช่ค่ะก็3ตัว5บาทไปเรื่อย
นะสามตัว5 บาทไปเรื่อยๆนะครับ
ๆค่ะ
โอเคนะฮะสำหรับคลิปนี้ผมก็ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะครับ ยังไงก็อย่าลืมแวะมาอุดหนุนนะฮะร้านก๋วยเตี๋ยวปากหม้อนะครับผม พิกัดที่ ตลาดมืดนะฮะ
ศาลารวมใจ
ศาลารวมใจจังหวัดชลบุรีนะครับผมร้านเขาจะรับออกงานนอกสถานที่ด้วยนะครับเบอร์โทรนะติดต่อนะครับ เบอร์ 089 543 3240 นะผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ที่ใต้คลิปนะครับโอเคนะฮะสำหรับคลิปนี้ผมก็ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมที่หน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับผม